สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับสาม ศูนย์กับหนึ่งนะ ก็แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สามตัวก็ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม แปด แปด สาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แล้วก็รอดูลาวเฉพาะกิจเด้อ เดี๋ยวตามหลังมา ทำมาซื้อด้วยกันลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจเนาะ วันนี้จับคู่ทั้งห้าแนวทางมา อันไหนตรงกันก็ซื้อต่างกันก็เพิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงโดยเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดพัฒ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ ลาวพัฒนากับลาวเฉพาะกิจเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ